ความแตกต่างระหว่างเพชรทั้งหมดในตลาดไม่ว่าจะเป็น CZ เพชรโมอีส เพชร CVD และเพชรแท้ Natural Diamond คลิปนี้จบในคลิปเดียว ใครที่สนใจซื้อเครื่องประดับที่เกี่ยวกับเพชรนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องแยกในส่วนของเพชรแท้กับเพชรเทียมก่อนนะคะ เพชรแท้เนี่ยเราจัดอยู่ในหมวดของเพชรที่เกิดจากธรรมชาติ และเพชรที่เกิดจากในห้องแลบค่ะ ส่วนเพชรเทียมเพชรตัวนี้เนี่ยเป็นเพชรที่เกิดจากคาร์บอน แต่ว่าไม่ได้เป็นเพชรแท้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่เพชรเทียมกันก่อนนะคะ เพชรเทียมเนี่ยก็คือเป็นเพชร CZ หรือว่าเพชร cubic zirconia นะคะ เราสามารถเรียกว่าเพชรสวิสเพชรรัสเซียก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพชรประเภทนี้เนี่ยก็จะมีความแข็งกว่าพลอยเนื้ออ่อน แล้วก็ราคาอาจจะอยู่ที่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนั่นเองนะคะ ส่วนเพชรประเภทนี้นิยมใช้ทำอะไร ก็จะทำเป็นพวก costume jewelry นะคะ เครื่องประดับตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะแต่งกระเป๋า แต่งเฟอร์นิเจอร์ แต่งอะไรต่างๆ ที่ราคาไม่สูงนะคะ ก็จะเป็นเพชรประเภทนี้นั่นเอง ซึ่งเพชรประเภทนี้เนี่ยมีอยู่มายาวนานแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าในยุคของรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยเพชรสวิสหรือเพชรรัสเซียเนี่ยก็มีแล้วนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะนั่นก็คือเพชรโมอีสหรือเพชร moissanite ทำไมถึงชื่อ moissanite นะคะ เป็นชื่อของคนที่คิดค้นนั่นเองค่ะ เพชรประเภทนี้เนี่ยจะมีความแข็งกว่าเพชร CZ นะคะ และแข็งใกล้เคียงกับเพชรจึงสามารถที่จะจี้ขึ้นเพชรหรือว่าสะท้อนความร้อนนะคะ เพชรตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเรียกว่าเพชรโมอีสเพชร moissanite ได้ นิยมเอามาทำเป็นจิวเวลรี่เป็นงานหลักเลยนะคะ แต่ว่าเพชรตัวนี้ก็จะมีหลากหลายเกรด บางเกรดนะคะ ก็อาจจะมาทำเป็นพวกแบบ จิวเวลรี่แบบทั่วไป หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องประดับได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเพชรเกรดสูงๆนะคะ ก็จะทำเป็นพวกงาน fine jewelry ราคาก็จะอยู่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนั่นเองค่ะ ส่วนถัดมานะคะมาในหมวดของเพชรแท้นะคะ เพชรแท้แน่นอนว่าอย่างแรกที่ทุกคนรู้จักก็คือ natural diamond นะคะ ที่เวลาที่ออกใบ cert ทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า natural diamond ก็คือเพชรที่ขุดจากเหมืองนั่นเองค่ะ เวลาที่เราไปเจอจากธรรมชาติ ขุดออกมาเป็นก้อนแล้วก็เจียระไนแบบนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเพชรนะคะ ซึ่งจะมีราคาสูงที่สุดในตลาดเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบกะรัตไปจนถึงหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนั่นเอง เพชรมันใหญ่ๆหายากๆนะคะ แบบ 10 กะรัต8กะรัตก็ราคาอาจจะไปถึงหลัก 10 ล้านเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งนวัตกรรมที่กำลังเพิ่งออกมาและเป็นกระแสมากๆเลย คือเรียกว่าเพชร CVD ย่อมาจาก Chemical Vapor Deposition หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Lab Grown Diamond นะคะ Lab แปลว่าห้อง Lab Grown แปลว่าการเจริญเติบโตนั่นเอง ก็คือเพชรที่เกิดการเจริญเติบโตจากห้องแลบทีนี้หลายๆคนบอกเฮ้ยแล้วมันเจริญเติบโตยังไง คือเพชรประเภทนี้เนี่ยเขาจะเอาเป็นเหมือนกับมวลของเพชรนะคะ เข้าไปในห้องแลบแล้วก็เร่งอุณหภูมินะคะ แล้วก็จำลองแลบให้มันมีเป็นเหมือง เพชรตัวนี้ก็เจริญเติบโตเร็วกว่าธรรมชาตินั่นเอง และที่สำคัญนะคะ เพชรประเภทนี้เนี่ยก็จะมี optical physical ทุกอย่างเป็นเหมือนเพชร natural diamond นะคะ และเพชรประเภทนี้เนี่ยสถาบันใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะรับรองบอกว่าเป็นเพชรแท้ได้เช่นเดียวกันค่ะ